พานเสเพ เป็นลิเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน
หน้าที่มาทำตายอย่างเงี้ยที่มาทำหน้าอย่างนั้นน่ะ เตือนที่มาทำอย่างเงี้ย ไม่หล่อหรอก
เฮท่า ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า ฟังการเพลงครับจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเด็กราบไรอันซาว มนรักการไฟฟ้าบ้านจำปารออำเภอเมืองจังหวัดทองร่วมทีมงาน กราบขอบคุณในด้านอูริโอนะครับ เอรามาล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 า ลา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  พร้อมด้วยการเต้นพลสารด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง เฮ้ย
เสียงร้อง ก็ต้องสอนราม ฝากเสียงเพลงสุขสันต์ขอให้ทุกท่านเชียร์ในนาม ศรรามน้องใหม่ถึงแม้จะไม่ เลิศแล้วเจ้าจ้า โปรดสังเกตเวทนาช่วยเชียร์ในนะจะได้ ดัง ศรรามน้ำเพชรขอกราบบุญ คุณน้อง กราบลงที่วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องให้บ้างศรรามน้ำเพชรจะดังขอท่านผู้ฟังเสริมส่งใจ เรารวบรวมดาวรุ่งที่แค่ลูกทุ่งศรรามวงใหญ่ หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชายจะนำไทย ถึงคุณ